ชวนพิงค์มาแอปแดงหน่อยครับครับเดี๋ยวชวนนะครับชวนทุกคนเลยครับที่พิมพ์มานะครับ แต่ว่า เขาไม่ค่อยว่างกันนะฮะ
เขาจะมาหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
นั่นแหละ ช่องผมมันไม่ได้ดังขนาดนั้น ช่องเพิ่งเริ่มต้นเขามาเขาก็เสียเวลาไง ทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ทุกวันนี้ก็ต้องหากินกับเพื่อนสนิทไม่พี่เบนก็ไอ้เข้มเนี่ย ไปหาคนอื่นเขาไม่มีใครอยากมามันเป็นช่องใหม่นะครับ เขามาก็ไม่มีคนดู
คือตั้งใจมาเลยเหรอหรือว่ามาทำงานอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ฮะชวนมาไม่ชวนมาร้านกาแฟเฉย ไม่
เมื่อเช้าเขาชอบ
หลอกมาร้านกาแฟแต่สรุปคือถ่าย YouTube ก็หลอกมาเหมือนกันขนาดเพื่อนสนิทยังต้องหลอกเลยครับแล้วคนอื่นเขาจะมาให้ผมไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้เป็นความจริงนะฮะอยากชวนทุกคนมาออกครับ ใช่ครับมีเพื่อนแค่นี้ฮะ ทุกคนเข้าใจด้วยนะผมก็อยาก ถ่าย YouTube ของผม ผมก็อยากเชิญใครมามันก็ดีทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าเขาไม่มานี่สิ ทุกคนต้องเข้าใจด้วย ช่องผมมี subscribe สักล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ค่อยว่ากันอุ้ยขอบคุณเจนนี่นะฮะสำหรับ ต้มยำ กินไหม เอ็นดูเต้ายูนะ
เอาอีกปะ
เอา
รู้อ่ะ
เอา A2
หลงรัก
เอามันเยอะหรือน้อย
เอาปกติ
เอา ครับ ขอบคุณคุณออลัมนะฮะทำไมน่ารักจังทำคอนเทนต์ด้วยขับมอเตอร์ไซค์ชมวิว
มันไม่ทันแน่เลย
ไม่ทัน
ขับมอเตอร์ไซค์มันถ่ายยากอะสิ ถ่ายไงวะคิดก่อนนะ ชวนพระพายออกด้วย ทุกคนไปชวนได้ไหม ผมอยากให้เอางี้ดีกว่า ผมอยากให้ผมไปถ่ายใครคุณ ไปคอมเมนต์เลยว่าไปออก YouTube กับ ยูโรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ชวนให้ผมเลยผมพร้อมทุกคน ว่าผมก็อยาก <laughs> อยากถ่าย ยืมมือคนอื่นได้ผมชวนเขาชวนหมดแล้วครับ ชวนไม่ใช่ด้วยทุกคนไปชวนเลยครับ กินสกปรกมากอายเขา เช็ดก่อน เบียร์อร่อยไหมครับ
อร่อย สุด
เอาไหมเรา
หวานเจี๊ยบ
ทุกคนผมกินน้ำเปล่านะครับทุกคน ผมกินน้ำเปล่านะครับ
หลังกล้องอ่ะ อ๋อ
พักตับพักตับ อายใครอยู่พี่เบนก็อายกล้องไง
เพิ่งเจอโอ๊ตมาเนี่ย มันไปขอนแก่นมันไม่ได้บอกเรานะแต่เราเดินเข้าไปแล้วเราเห็นมันมากับสาวเต็มโต๊ะเลย
เอาเหรอ โอ้โห สุดยอด
ชิ้นหน้าอร่อยมาก
โอ้นี่มันอยู่
แล้วมันไม่บอกด้วยนะว่ามันไปขอนแก่น
แล้วตอนนี้มันอยู่ขอนแก่น
ตอนนี้อยู่ อ๋อไม่ไม่ไม่มันไปละ
กลับมากรุงเทพเชียงใหม่
น่าจะ
เลิกงานแล้วกลับบ้านดีกว่า
ฮัลโหล
กินตอนนี้เย็นกินอีกไหมครับกินครับ
ฮัลโหล ไม่ได้ยิน
ดูเลย แซ่บเลยพี่น้อง แบบ ของแท้นะของแท้
ลำขนาด
ล้ำขนาดเจ้า
ม่วนอีหลี
เฮ้ยไม่แล้วเนี่ย
ผ้ากันเปื้อนใช่ครับผ้ากันเปื้อนแต่เขาไม่ได้เขียนนะเราจะมาทำอะไรก็ได้บางทีแบบอย่างเงี้ยเรากินปิ้งย่างใช่ไหม กลิ่นมันจะเข้าไปติดที่ผมเงี้ยมันก็สามารถกันกลิ่นไม่ให้หัวเหม็นได้หรือว่าถ้าคนเลือกใช้ว่ากลัวเสื้อเปื้อนเงี้ยก็เอามาใส่นี้ได้ ถูกไหมถูกเห็นไหมบอกแล้ว
ที่สองนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเปลี่ยนตะแกรงอีกทีได้
เดิมอีกเดิม อะไรอ่ะ
<laughs>
ต้องงี้
นะ
เหมือนช่วงนี้มันไปดูสวนทุเรียนปะ
ที่จันทร์
อืม เหมือนมันไม่ค่อยอยู่กับที่อ่ะ
ใช่มันไม่เคยอยู่กับที่เลยไม่รู้มันอยู่ไหน
เหมือนกันบางทีมันลงสับขาหลอกด้วยซ้ำ
ว่าบางทีว่าจะโทร ใช่บางทีว่าจะโทรแต่ว่าแบบ
เปิดมาเจอตกใจพี่หล่อเลย
แต่จริงๆหลักๆแล้วว่ามันอยู่กรุงเทพเพราะวันนั้นน่ะเราไปตรง เอ็มสเฟียอยู่ๆก็ไปเจอมันเฉยเลย ก็เลยแบบบอกให้มันเลี้ยงเหล้า
ปกติมันก็อยู่กรุงเทพ
อืม
ใหญ่นะ
อืมอืม
คลิปวันนี้ลงเมื่อไหร่
อืมน่าจะอยู่อ่ะ
คือตอนนี้นะครับผมมีคลิปทั้งหมด3คลิปนะครับ ว่าเมื่อวานผมก็ไปถ่ายมาคลิปหนึ่ง ตอนนี้ก็มีคลิปหนึ่งแล้วก็ มีคลิปหนึ่งที่ตุนไว้ตั้งแต่แรก นะฮะเดี๋ยวมาเลือกกันว่าจะเอาอะไรออกไปนะครับแต่ตอนนี้มีสแปร์ไว้ก็ เกือบ1 เดือนแล้ว จะ พยายามออกให้บ่อยที่สุดแล้วก็พยายามจะ ออกให้ครบทุกอาทิตย์นะครับ
ไม่งั้น
ก็ค่อยๆพัฒนากันไป เอาเท่าไหร่ เสี่ยวสุดหล่อนี่คุณยูเปิดมานี่ยังไม่หยุดกินเลยนะ พี่ก็กินบ้างดิเขาดูมองผมว่าผมเป็นคนกินเยอะเนี่ย พี่ไม่ทานเลยอ่ะ
ทาน กาแฟไปหลายแก้วเลยครับ
อ๋อ อยากดูคลิปทุกอาทิตย์ดีจัง ตัดต่อเก่งแล้ว EP ล่าสุดนะครับก็ผมเขียนซับ ไป3 นาทีนะครับเขียนไม่ไหวนะครับช่วงแรกก็มีซับหลังๆมาไม่มีนะครับ เขียนไม่ไหว แต่ EP ต่อไปก็จะพยายามจะเขียนซับถ่ายพี่เบนเยอะไหม พี่ยูกินอยู่คนเดียว ใช่ไหม
นี่ไง
ผมกลายเป็นคนกินเยอะเลย ทำซับเก่งมาก3 นาที <laughs> ยูโรป้อนพี่เบนหน่อยค่ะ อุปกรณ์แพงทำหลายๆคลิปนะครับ ผมใส่อุปกรณ์เนี่ย
เน้นอุปกรณ์
เน้นอุปกรณ์คุณภาพไม่มี
นึกว่ามันจะซื้อเป็นแบบ เป็นตัว
คอมเหรอมันเอาไป
เกีย
อ๋อมันเอาไปไหนไม่ได้ไงถูกไหม้
โอ
ทำ vlog week ด้วย พี่เบนกินไม่ทันเหรอของพี่เบนเป็นหมูครับมันก็ต้องรอนะครับเดี๋ยวหูดับ
เป็นหมู
โฆษณาเข้าบ้างไหมโทษนะครับเอาแขกรับเชิญเข้าก่อนฮะ แขกรับเชิญยังไม่มี <laughs> โฆษณาจะไปเข้าได้ยังไงคุณผู้ชม พี่ยูยิ้มบ่อยๆ สบายดีไหมไม่ค่อยพูดเลย พี่สบายดีไหม <laughs> พี่ไม่ค่อยพูดเลย
พี่เหรอ
<laughs> ใช่ไหม
พี่เหรอ
ก็ได้พี่แหละผมว่าผมพูดไม่หยุดไม่น่าจะใช่ผมอะ
บอกแฟนใครเนี่ยเหมือนแฟนหนูเลย
อืม หวาน
หอมเจี๊ยบ
เนื้อหวานเนี่ย ช่วงนี้พี่ยูมีละครไหม มี2 เรื่องนะครับก็รอ ออกอากาศนะครับไฟน้ำค้างกับคนกล้าท้าชนถ่ายเสร็จไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ติดตามผมได้ทาง YouTube ยูโรเทพซ่านะครับ
ก็ถ่ายหมดแล้วนะครับ สองเรื่อง ตอนนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube ยูโรเทสลา
ยูโรเทส เพื่อนน้อยครับทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะผมชวนใครไม่ได้จริงๆครับก็เลยต้องอาศัยเพื่อนๆนี่แหละฮะ พี่เอาไหม เดี๋ยวผมทำให้สิ อ่ะยกพนมมือยะถา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วาริวหาปูราปริปุเรติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังอามาอามาเตทันนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ใครมาวะ
ฮะ
ไม่เนื้อไม่เนื้อไม่ คุณรู้เหมียวแล้วเหรอครับ
กินเบียร์ดีกว่า
เออ กินเนื้อแล้วอย่าลืมกินน้ำนะคะเดี๋ยวติดคอเป็นห่วง เมื่อไหร่จะเล่นกับพิ้งค์พลอยคะรอทางช่อง 7 HD เลยนะฮะ น้องยูน่ารักตลอด ขอบคุณครับ ชื่อหาเฮ็ด หนูถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนนะหนูจะจ้างพี่อะไรไม่ทัน คุณอุ้มห้ามน้องหน่อยนะ เล่นนี่เดี๋ยวอันนี้ นี่เลข ลอตเตอรี่ซื้อมาเมื่อเช้าตอนไปช่อง7 5 5 5 5 5 5
อืม
5 5 5คุณจะไม่ออกเลยเหรอ5 5 5 5 5 5ไปถ่าย YouTube กองฟ้าพยับสิครับ <laughs> ไปมาแล้วครับเมื่อวานรู้ได้ไงอ่ะ เมื่อวานไปถ่ายมานะครับไปบุกกองฟ้าพยับมา ถ่ายไว้เก็บไว้เป็นสต็อกนะครับเผื่อไม่มีอะไรลง
เห็นแล้ว
ขอบคุณครับ เจอเมย์ไหมเจอจ้า พี่เคยเล่นละครเรื่องนักสู้สถานฟ้าใช่ครับ เคยดูไหม
น้องสู้ท้านฟ้า
ฮีโร่อิโต้อะ คุณรู้ป่ะผมเป็นยอดมนุษย์ก่อนที่พี่จะเป็นอีกนะ
ดูดิ
พี่เป็นอะไรนะ
ที่คุณใช้สตันคนอื่นมาเล่นแทนสแตน
ใช่ผมไม่ได้เล่นเองเลยเออ ก็ใช่อะสิ ตีลังกาพี่ตีได้ไหมล่ะ
ต้องตีเองดิ
พี่เล่นเป็นใครนะ
พยักร้าย
พยัคฆ์ร้ายนะกุหลาบ กินแซ่บกินมวล
อีโต้อีโต้ ใช่ไหม
ฮีโร่อีโต้
ฮีโร่อีโต้
อืม
อีโต้เป็นอาวุธ
อืม อืม อืม
งั้นเราสองคนก็หล่นลงมาจากฟ้าเหมือนกัน
ใช่
ใช่ป่ะ ลงมาป่ะ
ใช่ พี่เบนมีละครเรื่องใหม่ยังคะ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะฮะ
โอ้ไม่
เขาบอกว่าจุ๊บพี่เบนหน่อยครับ คือจุ๊บตอนนี้มีแต่กระเทียมนะจริง
บวกพริกด้วย
อืม
ก็ใช้ได้อยู่
<laughs> หมายถึงน้ำลายเหรอ
ใช่เปียกหมด
อยากเป็นพี่เบนโว้ยเป็นว่า <laughs> อย่าเป็นเลยครับเป
อย่าเป็นเลยครับใช่ถูกต้อง
เหม็น ดุกดิกมาก
โรยเกลือดิ โรยเกลือโรยเกลือ
ไม่มีไง ไม่ใส่มะนาวเหรอ
มะนาวมะนาว
เออทำไมเราไม่ใส่วะ เราต้องใส่ทุกอย่าง ป้อนพี่เบนด้วยพี่เบนไม่ทานเนื้อนะ อุ้ยไม่
ทำไมหมูเยอะ
หยุดแปลกกี่โมง
จะอิ่มแล้วเด้อ
เฮ้ยกินให้หมดดิ
ให้ นางกินได้
ผมกินได้หมดอ่ะพี่เหลือให้ผมแค่นั้นแหละ
กินกินกินทิ้งกินขว้างกินได้หมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผม อืม อืม
เป็นคนอย่างนี้
อืม มันคนไม่เลือกกิน
กินง่ายเลือกกินง่ายเป็นคนกิน